ที่นี่องค์การกำกับสาขาเวลา ฉันคือมิสมินิกมีหน้าที่ให้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่คุณจะขึ้นศาลไต่สวนในคดีของคุณ ฉะนั้นอย่ามัวเสียเวลาแม้แต่นาที เตรียมจด หยิบปากกาดินสอ แล้วเข้าเนื้อหากันเลย นานมาแล้วเกิดมหาสงครามระหว่างมิติเวลา เส้นเวลานับไม่ถ้วนเปิดศึกใส่กันช่วงชิงความเหนือกว่า อันเกือบจะสร้างความพินาศสิ้นสูญให้กับ ก็ทุกสรรพสิ่ง แต่แล้วเหล่าผู้พิทักษ์เวลาผู้ยังรู้ก็อุบัติกอบกู้สันติโดยจัดการรวมทุกมิติคู่ขนานเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเส้นเวลา และยกให้เป็นเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ แล้วจากนั้นเหล่าผู้พิทักษ์เวลาก็คอยปกป้องและรักษากระแสเวลาให้ถูกต้องเพื่อทุกชีวิตและสรรพสิ่ง ทว่าบางครั้งผู้คนแบบคุณก็ฉีกออกจากเส้นทางที่ผู้พิทักษ์เวลาสร้างไว้ เราเรียกคุณว่า พวกตัวแปร อาจเป็นไปได้ทั้งจากการก่อกบฏหรือเพื่อไปทำงานให้ทัน แต่เพราะอะไรก็แล้วแต่การออกนอกเส้นทางจะสร้างเหตุการณ์เน็กซัสขึ้น ถ้าหากไม่ควบคุมอาจลุกลามเป็นความโกลาหลนำไปสู่สงครามระหว่างพหุมิติอีกครั้งได้ แต่ไม่ต้องกังวล เพื่อไม่ให้เรื่องนั้นเกิดขึ้น ผู้พิทักษ์เวลาจึงได้สรรสร้าง TVA และเหล่าพนักงานที่สุดเก่งกาจขึ้นมา โดย TVA จะเข้าไปแก้ไขความผิดพลาดของคุณและรีเซ็ตเหตุการณ์ในเส้นเวลากลับไปยังจุดก่อนเกิดเหตุ ตอนนี้การกระทำของคุณทำให้คุณไม่มีที่อยู่ในเส้นเวลา คุณต้องไปให้การแก้ต่างในชั้นศาล ฉะนั้นอย่าไปไหน ไม่นานเราจะพาคุณไปหน้าบัลลังก์พิพากษา และสำคัญเก็บบัตรคิวให้ดี รอเจ้าหน้าที่ที่ว่างมารับเรื่องและนำทางคุณไป เพื่อทุกเวลา ทุกเวลา